ก่อนจะคิดไอเดียอะไร เราเข้าใจปัญหาลึกพอหรือยัง สวัสดีครับ ผมเอต้า SYSI คุณอยู่ใน SYSI School ซีรีส์สร้างนวัตกรรมทางสังคม วันนี้เราจะมาชวนดูกันว่าเราจะเข้าใจปัญหาแบบลึกมากๆเนี่ยครับต้องทำยังไงบ้าง เครื่องมือหนึ่งที่ง่ายมากๆเลย ก็คือต้นไม้ปัญหาครับ Problem Tree Analysis ต้นไม้ปัญหาเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบอยู่ สาม ส่วนครับ ส่วนแรกคือลำต้น ตรงลำต้นเนี่ยเราจะระบุปัญหาไว้ตรงกลางเลยว่าปัญหาคืออะไรนะครับ แล้วก็แตกกิ่งขึ้นไปเป็นผลกระทบ ผลกระทบไหนที่มันเชื่อมโยงกัน เราก็จะแตกกิ่งต่อเนื่องกันไป โดยใช้หัวลูกศรบ่งบอกว่า จากเนี้ยส่งผลให้เกิดสิ่งนี้และสิ่งนี้ส่งผลให้เกิดอะไรต่อนะครับ และด้านล่างเราจะเขียนรากของมัน เราจะขุดรากลงไปนะครับว่าปัญหานั้นมีรากมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง รากไหนเชื่อมโยงกันเราก็จะใช้ลูกศรชี้โยงหากันนะครับ เวลาเราขุดรากลึกมากพอแล้ว เราค่อยมาวิเคราะห์กันว่าเราจะแก้ไขที่รากไหน ตัวอย่างเช่นโครงการ English by Buddy นะครับของดอมและเนม เจอปัญหาว่าเพื่อนๆที่เป็นผู้พิการในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่กล้าสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ สื่อสารไม่ได้เลย เขาก็แตกกิ่งขึ้นไปว่าถ้าเพื่อนสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยเพื่อนก็จะเรียนไม่ผ่านนะครับ สอบตกซ้ำๆซ้ำๆต้องลงทะเบียนเรียนใหม่เสียเวลาในการเรียนเสียค่าเทอมเพิ่มมากขึ้น แล้วการที่เพื่อนๆไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะส่งผลให้เพื่อนไม่สามารถได้งานที่มีคุณภาพ ก็ส่งผลไปอีกว่ารายได้ของเขาอะครับจะลดน้อยลง ดอมและเนมจากที่ได้สัมภาษณ์พูดคุยกับเพื่อนมา ก็เจอว่ารากของปัญหานะครับมาจากเพื่อนๆไม่มีความมั่นใจ เขาก็ถามต่อว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงไม่มั่นใจ ก็ไปพบว่าเวลาเรียนในห้องเรียนอะเราอะไม่เข้าใจเลย อย่างเช่นเพื่อนๆที่พิการทางสายตา พอมองไม่เห็นคำก็นึกไม่ออก แล้วบางคนมีรากที่ลึกกว่านั้นก็คือว่าพื้นฐานก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัย โรงเรียนผู้พิการทางสายตา หรือว่าโรงเรียนผู้พิการอื่นๆเองอะครับบางทีไม่ support การเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ดีพอทำให้เขามีพื้นฐานไม่แน่น ก็เลยส่งผลต่อเรื่องความมั่นใจความรู้สึกต่างๆ นั่นเอง ดอมและเนมก็เลยวิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็พบว่าบางรากเนี่ยโอ้โหมันใหญ่มันลึกมากเลย พวกเขาเองไม่สามารถแก้ได้อย่างเช่น หลักสูตรนโยบายการศึกษามันเป็นเรื่องไกลตัวมากๆนะครับ แต่เรื่องที่เขามั่นใจและสามารถเลือกแก้ไขปัญหาได้ก็คือเรื่องความมั่นใจและก็ทำให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เหมือนกันเลย พอเราขุดรากลงไปแล้วเราเจอว่าบางรากเนี่ยมันลึกเกินไปเกินกว่าที่เราจะแก้ได้ เราอาจจะเลือกรากที่เรามั่นใจทีมเราพร้อม หรือเราอาจจะเลือกบางรากที่เป็นปมทำให้เกิดผลกระทบอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเราแก้จุดนั้นได้ อีกหลายปมก็จะถูกแก้ไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการเลือกรากว่าเราจะแก้จุดไหนดี พอเราเลือกรากได้แล้ว ต่อไปเราก็พร้อมแล้วล่ะ ที่จะไปตั้งโจทย์เพื่อออกไอเดียแก้ไขปัญหากัน ส่วนใครที่อยากจะได้ template ในการขุดรากของปัญหานะครับ ก็สามารถใช้เล่มนี้ได้เลย SYSI Social Innovation Playbook นะครับ เราก็จะมีต้นไม้เจ้าปัญหาเป็นหน้าหนึ่งเลยให้ทุกคนได้ลองไปเขียนกันครับผม